สวัสดีค่ะ พามาดูโคกหนองนามินิของสวนเกตแก้วปทุมธานีนะคะ ที่เห็นนี้โรยปูนขาวไว้ตั้งใจจะทำเป็นรูปกลีบดอกไม้นะคะ โดยมีคุณปอ ขุด
คุณเอิร์ธ
ขุดอะไรนะ อันนี้เขาเรียกบ่อไว้กักเก็บน้ำหน้าฝนไว้ใช้นะคะ
อ่า
ซึ่งจะมีน้ำเข้ามาแล้วตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ หลุมเล็กเนี้ย
อ๋อ หลุมหนุ่มครกแต่ว่า
หลุมขนมครก
เรามาประยุกต์ ก็คือว่าเรามีน้ำสองแหล่ง ของเราเนี่ยจริงๆไม่ขุดก็ได้เพราะว่าอยู่กับ แม่ มาตลอดแม่ยาย แม่ยายก็บอกอยู่เรามีชลประทานไม่เคยขาด แต่แต่เรา
แต่เราก็ขุด
แต่เราขุดเนี่ยเพื่อกระจายน้ำ
นี่นะคะ อันนี้หลุมขนมครก
เออ
อันนี้ที่บอกว่าเป็นกลีบดอกไม้นี่คือทำเป็นบ่อกักเก็บน้ำนะคะ
กักกักเก็บ
กักเก็บน้ำโดยมีคลองไส้ไก่นะคะ
ไอ้บอล
เพื่อกระจายน้ำ
อ่า สวัสดีจ้า
นะคะ
มันกำลังขุดลง
อันนี้น้องเอิร์ธค่ะ น้องเอิร์ธสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
น้องเอิร์ธขุดหลุมขนมครก
อ่า
ค่ะ วิธีขุดก็คืออันนี้เขาเรียกเป็นไรตะพักหรือชาน
อ่า ลงไปด้วยกันพัง
ลงไปกัน กันมันพังนะคะ
อ่าแต่เนี้ย
ขุดไป
ชีวิตมันว่าง
เมื่อกี้ถามเนี่ยยังไม่ได้ตอบก็
หาเรื่องให้
อ่า
คือว่าที่ขุดเนี่ยไปตรงนี้เนื่องจากว่าเรามีน้ำในระบบชลประทานเข้ามาแล้ว ทีนี้เนี่ยเราก็มีพวกแหนพวกผักตบอะไรอยู่ในช่วยการกรองน้ำมาแล้วส่วนหนึ่ง แต่เราจะให้ปลอดภัยจริงๆ ก็คือพอขุดมาปุ๊บตรงเนี้ย จริงๆก็คือจะเป็น ประยุกต์เป็นโคกอะไรนะหลุมขนมครกประยุกต์ก็คือตรงนี้เป็นสังเกตว่านี่เป็นหลุมขนมครกซึ่งจะมีชานบ่อไม่ชัดเจน ให้น้ำเนี่ยไหลจากในนู้นมาจากทางที่ชลประทานจากในบ่อที่เราเก็บต่างหากมามาเข้าตรงนี้ แล้วก็ทำเป็นฝายน้ำล้น แบบธรรมชาติโดยไม่ต้องใช้ฝาย ก็คือพอน้ำเข้าตรงด้านนี้พวกตะกอน ต่างๆอ่ะอาจจะเป็นเศษตะกอนหรือโลหะหนักหรืออะไรก็ไม่รู้ที่เราคิดว่ามันไม่ดีก็ให้มันลงหลุมนี้ก่อน เดี๋ยวเราจะขุดลงไปอีกจะลึกกว่านี้อีกพอลงหลุมนี้เต็มแล้วพวกน้ำที่ลอยตัวเนี่ยมีความเบาอาจจะมีเศษตะกอนดิน เล็กๆที่สามารถเบาได้ก็ค่อยมาอยู่ในหลุมนี้ พอมันอยู่ในหลุมนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวหลุมนี้จะลึกมากอันนี้ไม่เสร็จพอหลุมนี้เราก็จะเก็บกักน้ำไว้ส่วนหนึ่งก็อาจจะกระจายน้ำใกล้ๆเพราะตรงนี้เป็นลักษณะเป็นป่าเราทำเป็นป่าไว้นิดหน่อย แล้วเราก็ใช้ประโยชน์จากน้ำได้เลยถ้าเป็นพวกไม้ป่าเพราะว่า ก็กรองมาส่วนหนึ่งหลายๆชั้นแล้วแต่การกระจายน้ำเข้าแปลงเราเนี่ยจะมีผักที่เรากินด้วยแล้วก็จะมีสัตว์เลี้ยง ต่อไปอ่ะเราจะมีสัตว์เลี้ยงเพิ่มมันพยายามมีหลายรอบแล้วงูมันกินมั่งตัวมันตัวทองกินมั่ง พอเสร็จปุ๊บเมื่อน้ำตรงนี้ตกตะกอนดีเป็นเหมือนบ่อพักอีกบ่อหนึ่งพอพักดีแล้วเราถึงจะปล่อยเข้าสู่แปลงของเราไปเรื่อยๆตั้งแต่ตรงนี้เข้าไปหาน้องเอิร์ธแล้วก็เวียงเวียงตัวจาก ด้านซ้ายมือเรานะครับเข้าสู่แปลงบนเป็น วงกึ่งครึ่งวงกลมไปอะไล่ไปเรื่อยบนตามเส้นทางน้ำที่เราขุดไป เรื่อยๆเลยเข้าสู่แปลง เข้ามา จะไล่มาเรื่อยนะฮะ ไปแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะขุดต่อไปด้านนู้นอีกอันนี้เราขุดล่างมาก่อน อันนี้เราร่างมา อ่า เนี่ยก็จะมีหลุมขนมครกไล่มาแล้วเดี๋ยวก็จะมาเข้าอันนี้ก่อน แล้วก็ออกไปด้านนู้นแล้วก็ วนแล้วก็ใจน้ำไม่ทั่ว นะฮะ เนี่ยก็คือ การขุดของไส้ไก่ครับเอาตาม พื้นที่ นะอันนี้ก็จะใช้ ของไส้ไก่จริงๆก็เป็นประยุกต์เอาแต่ดั้งเดิมไม่รู้นะเอาที่แม่ยายสอนผมมาแล้วกันก็คือว่าในแปลงเนี่ยจริงๆเนี่ยสมัยก่อนมันก็มีการขุดร่องน้ำอยู่แล้วจริงๆเนี่ยมันก็เป็นร่องน้ำมาแหละแต่ที่เราเห็นร่องน้ำทั่วไปมันจะเป็นไปตรงๆทื่อๆ ไอ้ของไส้ไก่เนี่ยมันเป็นการมีเส้นเว้าเส้นโค้งเนี่ยแล้วก็กระจายน้ำไปทั่วแปลงโดยไม่ได้คำนึงถึงว่าจะต้องเป็นเส้นตรงเป็นกริดลายตรงๆไปอย่างเงี้ยอาจจะมีการ curve มั่งอะไรบ้างเพื่อหนึ่งเรื่องความสวยงามสองกระจายน้ำได้ตามการใช้สอยเพราะว่าบางทีการขุดเป็นทางน้ำเนี่ยจะขุดเพื่อให้การให้น้ำเข้าไปสู่ที่หนึ่งก็จะกระจายแค่ตรงจุดนี้แต่การขุดคลองไส้ไก่ก็จะกระจายไปทั่วเพราะนั้นก็ เป็นการประยุกต์ผมก็จะเอาทฤษฎีที่แม่ยายสอนด้วยแล้วก็ที่อาจารย์เนี่ยสอนด้วยเอามาทำรวมกันว่าตรงไหนที่มันควรจะตื้นดินมันมีการ อิ่มน้ำอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็น่าจะพอไปได้เนี่ยก็จะขุดแบบนึงไอ้ดินอีกแบบนึงพื้นที่อีกแบบนึงที่ไม่เคยเจอน้ำเลยเนี่ยก็อาจจะขุดลึกหน่อยอะไรหน่อยก็จะประยุกต์ไปตามแต่ละพื้นที่ในแปลงเดียวกันก็ยังไม่ได้ยึดอะไรตายตัวเพราะว่าจริงๆแล้วในหลวงสอนไม่ได้ติดตำรา นะ
ค่ะ
เงี้ยตรงนี้ก็จะตื้นๆอ่า
ใช่ ข้างๆของไส้ไก่เราก็จะปลูกพริกปลูกถั่วปลูก
อ่า ไอ้
พืชที่เราไว้กินนะพืชผัก
ไอ้ตรงนี้ ถ้าเป็นตรงนี้ก็อาจจะเรียกเป็นทางน้ำก็ได้ยังไม่ได้เป็นคลองไส้ไก่อ่ะจะเป็นเหมือนทางน้ำ ลักษณะเป็นทางน้ำไม่มีชานไม่มีตะพักไม่มีอะไรแต่พอเราเริ่มทำเป็นเข้ามาเป็นคลองไส้ไก่จริงๆเนี่ยก็จะมีการเนี่ยเหวี่ยงตัวปุ๊บเนี่ยเริ่มมีชานมีตะพักเริ่มปลูกผักกูดเดี๋ยวจะพลิกอะไรก็จะขึ้นมาปลูกบนนี้ แบบเนี้ยจริงๆก็คือการประยุกต์ สองทฤษฎี ที่มันมีอยู่แล้วเอามาใช้ด้วยกัน ไม่ได้มีอะไรใหม่ นะครับ เนี่ย จะมีตามความลึกความตื้น ถ้าถามผมหรือถามคนสมัยเก่าผมเชื่อว่าเขาเห็นแล้วเอาตรงๆเขาอาจจะหัวเราะเขาบอกไอ้ทิศ ไอ้เนี่ยมันก็ขุดทางน้ำแล้วมึงว่างี้มาเขาอาจจะขำๆแต่ถ้าเราไปเข้าใจทฤษฎีที่อาจารย์สอนในหลวงเคยทรงตัดไว้อย่างเงี้ยจะรู้ว่า อันเนี้ยมันมีทฤษฎีที่ซ้อนทฤษฎีอยู่ทฤษฎีทั่วไปของเกษตรกรเดิมก็จะมองเรื่องการเอาน้ำเข้าสู่แปลง แต่ทฤษฎีของในหลวงเนี่ย หรือที่อาจารย์สอนหรือใครสอนเนี่ยจะเป็นเรื่องการกระจายน้ำไว้ทั่วแปลงโดยที่อาจจะใช้สปริงเกิลหรือท่ออะไรน้อยที่สุดหรือไม่ใช้เลยอันนี้ก็จะกลายเป็นเอาสองถึงสามทฤษฎีมาปนๆกันยังไม่ได้พูดถึงแรงลมแสงแดดอะไรด้วย ก็ผมเห็นว่าก็เหมาะสมแล้วก็เนี่ยโชคดีเนี่ยก็ได้ช่วยกันทำแล้วก็ น้องเอิร์ธเนี่ยจริงๆก็ไปเอามื้อสามัคคีมาที่ของ นครนายกแปลงของพี่นวย ก็เนี่ยใช้ได้เลย กลับมาผมก็มาแนะนำมาบอกน้องเอิร์ธผมก็ไปของ ของพัฒนาชุมชนศูนย์ฝึกพัฒนาชุมชนนครนายกเนี่ยไปมาสิบวัน แล้วไปกลับมาก็ทำได้แล้วก็มาถ่ายทอดให้น้องเนี่ยน้องมาปุ๊บก็ทีแรกก็งงนิดหน่อย พอทำไปขุดไปสักวันหนึ่งแล้วพาไปเอามื้อคนเดียวน้องเข้าใจเลยไปปุ๊บนี่ ทำหน้างานนี่ทุกคนโอเคเลยชอบผมว่าเออ เด็กคนนี้ทำแล้วเข้าใจรู้เรื่องหัวไวใจสู้ก็เข้าคอนเซปต์เราเลย นี่ก็เดี๋ยวต่อไปเขาก็จะไปทำในพื้นที่ลำพูนหรือไม่แน่อาจจะมี โปรเจกต์ย่อยหรือเมกะโปรเจกต์ร่วมกันนะผมทำเป็นผักอินทรีย์ที่นี่ด้วยก็ได้แล้วก็อาจจะมีที่พื้นที่ในลำพูนแล้วก็จะไปขุดแบบเนี้ย กันที่ลำพูนก็ท่านใดที่สนใจเห็นว่าดีด้วยก็หลังไมค์มาว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอยากจะไปเอามื้อที่ลำพูนนะคะจะไปบ้าง แต่ว่า ก็ยังไม่ได้เร็วนี้หรอกอาจจะนานหน่อยเพราะว่ารีบไปขุดเนี่ย ก็คงจะเหนื่อยเพราะยังไม่มีใครไปอยู่เลย เออนะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้แหละไม้พูดก็พูดซะเยอะเลยว่าจะพูดนิดเดียวพูดอะไรไม่รู้
อืม
นะครับ
ไปขุดต่อปะ
ไม่ไหวแล้วเดี๋ยวขอเดี๋ยวตัวขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ
อืม
ไม่ไหวแล้ว
ตัดภาพมาที่น้องเอิร์ธนี่คือเครื่องมือช่วยในการโกยดินขึ้นมานะคะ ถ้วยอะถ้วย ไว้ใส่แกงเนี่ยค่ะ ประยุกต์
อุปกรณ์อะไรก็ได้ใช้ได้หมด
อ้าว
แต่ทำไมเราโดนใช้ก็ไม่รู้
<laughs> โอเค เดี๋ยว ปลูกต้นไม้เสร็จแต่แต่งสวนเสร็จแล้วจะมาโชว์ให้ดูอีกครั้งนะคะ บ๊ายบายค่ะ